สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำถามน่าสนใจจากเอกสารที่ได้มานะครับว่า ในโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากๆแบบนี้เนี่ยทักษะชุดไหนกันแน่ที่มันสำคัญจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึก 2 แนวคิดที่มักจะถูกพูดถึงบ่อยๆนะครับคือ 3R's กับ 8C's
ค่ะ
เพื่อจะหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการกลั่นกรองเอกสารที่อธิบายแนวคิดทั้ง 2 ชุดนี้เลยต้องบอกก่อนนิดหนึ่งว่าคำว่า 3R 8C แบบเป๊ะๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ศัพท์เทคนิคทางการอะไรขนาดนั้น แต่มันเหมือนเป็นการรวม 2 แนวคิดสำคัญเข้าด้วยกัน ที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าอะไรคือแก่นหรือว่ารากฐานของการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า 3 R's นะคะ แล้วก็อะไรคือชุดทักษะที่จำเป็นสำหรับการปรับตัวแล้วก็เติบโตในโลกยุคใหม่ หรือ 8 C's ที่มักจะถูกพูดถึงควบคู่กันไปเนี่ยแหละค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่ฐานรากกันก่อนเลยดีไหมครับ 3 R's ทักษะพื้นฐานดั้งเดิมที่คุ้นๆกันอยู่แล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ
หลักๆ เลยนะคะก็คือทักษะ 3 อย่างค่ะ 1 คือ reading หรือการอ่าน อันนี้ไม่ใช่แค่อ่านออกนะคะ แต่ต้องแบบว่าเข้าใจความหมายตีความได้ด้วย 2 คือ writing ค่ะ ที่จริงๆ แล้วมันก็คือ writing หรือการเขียนนั่นเอง คือการถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นตัวหนังสือให้มันชัดเจน ที่เขาใช้ writing ก็น่าจะเพื่อให้เสียงขึ้นต้นมันเป็น R เหมือนกันนะคะ แล้วก็ 3 arithmetics หรือ arithmetic ค่ะ การคิดคำนวณ ซึ่งมันก็รวมไปถึงความเข้าใจเรื่องตรรกะทางคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ
ฟังดูเป็นทักษะที่แบบอมตะจริง ๆ นะครับเนี่ยมีมานานแค่ไหนแล้วครับ
การศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ถึงแม้จะหาคนริเริ่มคนแรกจริง ๆ อาจจะยากหน่อย แต่หลักการมันชัดเจนแล้วก็เป็นสากลมากๆเลย คือองค์กรอย่าง British Council เนี่ยเขาก็ยังใช้อธิบายเป็นพื้นฐานความรู้ทั่วไปอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ แล้วถึงแม้ว่ายุคนี้เราจะมีเครื่องมือช่วยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าการอ่านจับใจความ การเขียนให้คนอื่นเข้าใจได้ หรือการเข้าใจหลักคิดคำนวณเนี่ย มันก็ยังเป็นแก่นที่สำคัญมากๆอยู่ดีค่ะ
ครับครับ เข้าใจเลยครับว่าเป็นฐานที่แบบขาดไม่ได้จริง ๆ ทีนี้พอโลกมันหมุนเร็วขึ้น ความต้องการทักษะใหม่ ๆ มันก็เกิดขึ้นมา จนมาถึงแนวคิดเรื่อง 8 C's ที่เขาว่าเป็นทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 อันนี้มีอะไรบ้างครับ
8 C's นี่เหมือนเป็นการตอบสนองต่อความซับซ้อนของโลกยุคใหม่เลยค่ะ คือถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายเวอร์ชั่นนะคะ บางทีก็พูด 4C บ้าง 6cc บ้าง แต่กลุ่มที่มักจะพูดถึงกันรวมๆกัน 8 อย่างก็จะมีประมาณนี้ค่ะ 1. Critical Thinking การคิดเชิงวิพากษ์นะคะ การวิเคราะห์แยกแยะประเมินข้อมูล 2. Creativity ความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบ หาทางแก้ปัญหาใหม่ๆ 3. Communication การสื่อสาร อันนี้ก็สำคัญมาก การถ่ายทอดความคิดให้มีประสิทธิภาพ 4. Collaboration การทำงานร่วมกับคนอื่น ทำงานเป็นทีม 5. Cross-cultural Understanding ความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม การเข้าใจรับเคารพความต่าง 6. Computing หรือ ICT Literacy ความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี การใช้ IT ให้เป็นรู้เท่าทัน 7. Career and Learning Skills ทักษะอาชีพ แล้วก็การเรียนรู้ตลอดชีวิต การปรับตัวพัฒนาตัวเอง 8. Compassion หรือบางทีก็เป็น Citizenship คือความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ความเป็นพลเมืองรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
โห หอกหูกล้อมคล้อมเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าบางทักษะอย่างความเมตตา หรือความคิดสร้างสรรค์ ดูเหมือนจะวัดผลหรือว่าสอนกันยากกว่าการอ่านเยอะเลยนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ จริง ๆ แล้วองค์กรอย่างPartnership for 21st Century Learning หรือ P21 นะคะ หรือชื่อปัจจุบันคือ Battelle for Kids ที่เขาผลักดันเรื่องนี้โดยเฉพาะ 4 C's แรก เขาก็เน้นนะคะว่าทักษะพวกนี้เนี่ยไม่ได้มาแทนความรู้เดิมนะ แต่ว่าต้องบูรณาการเข้าไปในการเรียนรู้ทั้งหมดเลย การพัฒนา Creativity อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่การวาดรูปสวยอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ในการคิดวิธีแก้โจทย์ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ก็ได้ หรืออย่าง Compassion ความเมตตา ก็อาจจะฝึกผ่านการทำงานกลุ่ม ที่ต้องแบบรับฟังความเห็นที่แตกต่างกัน ซึ่งอันนี้จำเป็นมากๆในโลกปัจจุบันเลยนะคะ ที่มันเต็มไปด้วยความเห็นหลากหลาย ข้อมูลก็เยอะแยะไปหมด การมี Critical Thinking ที่แข็งแรงเนี่ย เลยสำคัญมากในการกลั่นกรองข้อมูลพวกนั้นค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าที่บางทีเราอาจจะได้ยินคำว่า 3R 8C ก็คือการมองภาพรวมว่าต้องมีทั้งทักษะพื้นฐาน 3Rs ที่แน่น ๆ ก่อน แล้วก็เสริมด้วยทักษะแห่งอนาคต 8Cs เพื่อให้ไปต่อได้ในโลกยุคนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการมองว่าทักษะเนี่ยเป็นชุดที่มันต่อเนื่องกัน จากการอ่านออกเขียนได้คำนวณเป็น ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องมือพื้นฐานมากๆ ไปสู่การเอาเครื่องมือเหล่านั้นมาใช้คิดวิเคราะห์ สร้างสรรค์ สื่อสารทำงานกับคนอื่น แล้วก็ปรับตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะในการรับมือกับความท้าทาย แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโอกาสต่างๆ ในโลกยุคนี้ พอเราพิจารณาจากโจทย์ในเอกสารที่ให้มาเนี่ย การสร้างสมดุลระหว่าง 2 ชุดทักษะนี้ ก็ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่า 3Rs นี่คือฐานที่มั่นคงที่ยังไงก็ต้องมี ส่วน 8Cs ก็คือชุดเครื่องมือ แล้วก็เหมือนเลนส์ในการมองโลก ที่จะช่วยให้เราไม่ใช่แค่อยู่รอดนะ แต่ยังสามารถเติบโต สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ ก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากจะชวนคิดต่ออีกนิดนึงค่ะว่า นอกจากทักษะในกรอบ 3I กับ 8Cs ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มีทักษะหรือคุณสมบัติส่วนตัวอะไรอีกไหม ที่แต่ละคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย อันนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเผชิญหน้ากับโลกในอีกสัก 10 ปีข้างหน้า แล้วทำไมสิ่งนั้นมันถึงอาจจะสำคัญเป็นพิเศษ หรือว่าแตกต่างไปจากกรอบที่เราคุยกันวันนี้ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้ลองไปขบคิดกันดูค่ะ